เลอะแล้วนะ โอ้โห
แน่เล
โอ้โห
ยอ้าวทำกับมัน
ทำการบ้าน การบ้านโอ้ไดโนเสาร์ห้าค่ะ
ห้าออกปาก
ห้าออกปากเลย โอ้โห ไม่เอาค่ะไม่เอาไม่เอา ตรงนี้มันเลยใครจะทำความสะอาดไม่ได้ห้ามห้ามทำ
ห้ามห้ามทำเสียงดังนะ
ค่ะห้ามทำเสียงดังค่ะ
ว้ายมีน้องแล้วนะอาปากด้วยไหน เฟซเอานี่นะ
คันเขามาข่อยก็ไม่ได้เฮ็ดเวียกเขาเจ้าเบิ้งหนด
อ่า แบ่งให้น้องว้า
อาบน้ำมูเลย
อันนี้คือสาวไฟนะเออ
เออเดินมา
แน่ ใครอันนี้คุณเราไปก่อนอันนี้คุณเราไปก่อน
อันนี้หมดอายุแล้วนี่นิชนัน
นี่คุณเราไปก่อ
นิชนันนิชนันอันนี้อยู่ห้อยเตย
นแล้วก็แล้วก็เอาผู้หญิงก็อ่อนมา
เขาเห็นดีดีมันก็ไปเอาเขาเนาะ
ยังอันตอนนี้อันนี้นี้ยังไม่ได้ย้าย
จะไปนั่งตรงนั้นค่ะ
ได้ยินบ่
มายายยายดอกกุหลาบให้
ฮะ
เขาเล่นดีดีก็ไปเอาเขามา
ดูดอกกุหลาบยายนะ
เอ้า
อยู่กับอยู่
ขอบักขามไหม
เพิ่นอยากเบิ่งเด็กน้อยไหม
อยู่กับอยู่กับพลอยนะ
เออเพิ่นอยากเบิ่งเด็กน้อย
นะ นะ
ไปไล่สวดอยู่ไหม
นะ นะนะพลอย
เพิ่นอ
อัน
กับกุหลาบมา
ยากเบิ้งไหม
เด็กน้อย
เพิ่นเบิ้งมีหนูละเพิ่นว่าอยากเบิ้งไหมมี
ได้ไปเอามา
อันนี้ของผม
หนูเกี่ยวตะหมาก
เอาอันนี้อันนี้ของผม
ได้ไปเอาร้านมาให้เพิ่นเบิ่งนี่
อันนี้ของผม เอาของพี่แต่งค่ะ
ค่ะ
ค่ะพี่แต่เอามาให้พลอยหน่อยค่ะ
เพิ่นบ่อยากเบิ่งเฮาพอเด็กน้อย
อะไรนะคะ
มาใช้ใช้ดูต่อไหม
เดี๋ยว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 โดนไม้เลียวเดี๋ยวโดนไม้เลียวเดี๋ยวโดนไม้เลียว
อันนี้ของแดง แต่ไม่ใช่ไม่เขียนเพื่อนเพื่อนกับพลอยไหมไม่ใช่กับพลอยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขียนค่ะเขียนค่ะ
ไม่รัก
เจ้าของก็หาเอาไม่ใช่ยากเลย
นี่ แต่ยากอย่างเดียวล้างออกล้างออกให้หมดเลยล้างมือล้างดีๆล้างดีๆ
อืม อืม มีสักเทีย มันมีเทียสิเดียว
พอแล้วเปิดเบาๆค่ะเปิดแน่แน่เดี๋ยวหักซะเนาะพอแล้ว หูออกปื้อๆเลย โอ้โห
เอามาหนูดูเนี่ยหนูก็เสียงดัง ไม่ได้จังเลย ไม่ไม่ได้ทำจำเลย
ให้แล้วเหรอคะ ให้ยายแกะใช่ไหม
เอาเลย
ขอบคุณมาก
ไม่ได้ทำการบ้านอยู่
ทำการบ้านเหรอคะ โอ้ยมีหอดการบ้านเอานั่งดีๆ
ถ้าไม่ถูกครูจะตีนะคะ
คุณครูไหนสอนนะคะ คุณครูไหนสอนคะคุณครูพลอยเหรอคะ ถ้านักเรียนเห็นคุณครูนักเรียนทำยังไง
สวัสดีค่ะคุณครู
คุณครูพลอย
คุณครูบอกว่าข้าว อ่ะคุณครูสอนนะคะคุณครูสอนกอไก่ก็ได้อ่ะคุณครูสอนนะคะอ่ะนักเรียนอ่านตามนะคะ
ค่ะ
เอาค่ะนะอ่ะอ่ะคุณครู
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะแบบป้าใหม่ให้ดูสิขอบคุณค่ะแบบป้าใหม่ให้ดู
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะคุณครูคุณครูคุณครูขาคุณครูพาพาสอนกอไก่หน่อยค่ะอ่ะอ่ะคุณครู
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาการบ้านส่งคุณครูหรือยังคะ อ่ะคุณครูค่ะ
อ่ะมันมันพอเฮ็ดอยู่
อาชื่ออาชื่อเด็กว่ายกลัว
ติดก็บ่ได้ถึงกับว่าติดคักดอกแก้ได้อยู่
ชื่ออาชื่อบีสีเกีย
ดีบ่กัน
อยู่
อืม
ว้ายของใคร พี่พลอยพี่พลอยหยุดก่อนพี่พลอยหยุดก่อนอันนี้พับลงไปดีพับลงอันนี้พับลงเหรออันนี้พับลงหอม ลงหอมเหรอ
นี่ยายจะพัดจรวดให้ดู
ป้าป้าพี่ อ่า
โอ้ยทำไมแย่งกันล่ะลูก
หนู ก็หนูก็อ้าวหนูก็พับลง
เอาก็คนละครึ่งไงลูกหนูก็มาฝั่งนี้ไงลูกตูดไปตูดไป